น้ำลายมาแล้ว โอ้ยเป็นตาแซ่บแท้
หนังหลุด
วันนี้จะพาอเจ้าทั้งหลายมากินเมี่ยงปลาเผากันจ้า ไปชมกันเลย
อันนี้เกลือหรือน้ำตาลเนี่ย
เกลือ
อืมเสียง เสียงแซ่บมาก
เอาใบตองมาปิดไว้ ปลาเผาจะได้สุกเร็วขึ้น ระหว่างรอปลาเผาก็มาเตรียมน้ำจิ้มกันค่ะ ก็จะมีพริก กระเทียม มะนาว โขลกพริกกับกระเทียมก่อนนะ โขลกให้ละเอียดเข้ากัน เสร็จแล้วก็ค่อยปรุงรสทีหลัง พริกกับกระเทียมละเอียดเข้ากันแล้วก็มาปรุงรสกันจ้า นี่เลยจ้ะ รสดี ตามด้วยผงชูรสเล็กน้อย แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลตามความชอบเลยนะ ถ้าชอบหวานก็เพิ่มหวาน ตามด้วยนี่เลยจ้า น้ำปลาจ้า ส่วนตัวปางชอบกินเค็มนะ ก็ใส่น้ำปลาค่อนข้างเยอะหน่อย เอาแบบพอดีพอดีนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลาย ตามด้วยบีบมะนาวเลยจ้า อันนี้เราจะเน้นเปรี้ยวเค็มเผ็ดนะคะ แล้วก็เน้นมะนาวไปจ้ะ บีบหลายๆลูกหน่อยนะ เพื่อให้รสชาติมันเข้มข้น แล้วก็แซ่บมากขึ้น มาลองชิมกันเลยจ้า
แซ่บ คุณพี่ ปลาใกล้สุกหรือยังคุณพี่ ข้าหิวแล้ว
ได้แล้ว
ว้าว
โอ้เดี๋ยวแตกเลย
พอเตรียมน้ำจิ้มเสร็จแล้ว ปลาเผาก็ใกล้จะสุกพอดีเลยจ้า และนี่เลย ผักกับเส้นหมี่ลวก พร้อมแล้วจ้า พร้อมแล้วค่ะ เมี่ยงปลาเผา เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย
แซ่บๆเลย นี่จ้า ตักเส้นใส่ผักจ้ะทุกคน ตามด้วยน้ำจิ้มค่ะ แซ่บๆน้ำลายมาแล้ว ช็อตนี้แหละ อืม อืม แซ่บไหมน้ำจิ้ม น้ำจิ้มเด็ดมาก น้ำจิ้มเด็ดมาก บอกเลย
แซ่บอีหลี
อืมน้ำจิ้มแซ่บนะ
แซ่บแซ่บ
ปลาเผาฝีมือผัว <laughs> เรื่องเผาปลาเนี่ยต้องไว้ใจเบียร์ ปลาเผาท้าลมหนาว อืม เนื้อเป็นเป็นเป็นคือแบบโคตรหวานนะออกมาย่างแล้วแบบ เนื้อหวานมากอะเบียร์
อืมน้ำจิ้มแซ่บนะ
อืม ปลาเนื้อหวานมาก
ใครที่ดูอยู่แล้วหิวก็ขออภัยด้วยนะครับ
อืมใช่ ดูคลิปนี้ต้องจัดแล้วนะ ปลาเผา ยั่วๆจ้ะ อืม ผักกรอบมาก อืม โอ้ยเป็นแต่แซ่บแท้
อืมยังอยู่
<laughs> เนื้อปลาหวานมากทุกคน ปีใหม่นี้สั่งได้นะคะ ปลานิลเป็นๆนะจ๊ะ ที่ร้านเจ๊เล็กปลาสดจ้ะ ฝากร้านหน่อยจ้ะพ่อมึง มีอะไรบ้างจ๊ะที่ร้าน
มีปลานิลปลาทิม
อืม
ขายที่ตลาดสระบุรีครับ
เป็นๆเลยใช่ไหม <laughs> มีเลย นั่นเลย จงกระเบนแน่นเลย เหลือแต่ก้างและเศษผักจ้ะ ดูคลิปนี้แล้วหิวก็ไปจัดกันได้นะจ๊ะ ปลานิลเผายั่วๆจ้ะ ไปก่อนจ้ะ